นวันนี้ครับพูดถึงผลงานของเราวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างเอาชนะเวียดนามได้ครับ
ก็ถือว่าเราเป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้นะคะ ก็คือเรา จะไม่ได้เหรียญทอง แต่เราก็สามารถคว้าทองแดงไปได้ ก็
อ่า
ขอบคุณเพื่อนๆร่วมทีม ขอบคุณสตาฟขอบคุณทุกคนที่
อ่า
ช่วยกันเล่นจนมาถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์สุดท้ายของทีมชาติในปีนี้นะคะก็ปีนี้ก็ถือว่าจบสิ้นแล้วค่ะ
ครับ
จบเสร็จแล้ว
ก่อนลงสนามครับเพราะว่าเราโคตรอัดอั้นตันใจเราแพ้มาสองนัดแล้ววันนี้เนี่ยครับก่อนลงสนามกดดันขนาดไหนต้องเจอกับเวียดนาม
คือว่าไม่ได้กดดันนะคะก็อย่างที่เราวางแผนไว้ว่าตอนประชุมมาก็คือเราจะบอกทุกคนทั้งโค้ชก็ประชุมกันว่าจะไม่แบบเหมือนที่บอกว่าไม่กดดัน
อืม อืม
คือถ้ากดดันพวกเราจะไม่สามารถแบบเล่นไปตามฟอร์มที่พวกเรา
อืม
แสดงได้อย่างเต็มที่ค่ะก็
ครับ
เราไม่กดดัน
โอเคผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ของแนนนะครับพอใจกับผลงานตัวเองมากน้อยขนาดไหน
ก็ถือว่าอยู่ใน ก็ถือว่าพอใจค่ะ
อืม
อาจจะแบบ มีผิดพลาดเป็นบางวันบางจังหวะอย่างเงี้ย แต่ว่า มันก็ยังมีเวลาที่เราจะ
อืม
ไปพัฒนาหรือแก้ไขตาม step ของเราขึ้นไปอีกก็
พูดถึงผลงานของทีมในรอบปีที่ผ่านมาเรากำศึกหนักมากเราพอใจขนาดไหนต้องมีอะไรจะต้องแก้เพราะว่ายังมีคัดโอลิมปิกรออยู่อีกครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าขอบคุณทีมมากที่เราเหนื่อยด้วยกันมามากตลอดตั้งแต่ต้นปีจนถึงสุดท้ายเนี่ยก็
อืม
มันมีอะไรมากมายหลายอย่างที่ เราเจอมาผ่านมาใน6-7 เดือนเนี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากทั้งคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็คนที่อยู่ไทยทีมงานสตาฟทุกคนก็ปีหน้ายังมีปีหน้าอีกปีหนึ่งที่เป็นแมตช์หนักสำหรับพวกเราก็คือคัดโอลิมปิก
อืม ครับ ใช่
ก็ อย่างอันนี้จบสิ้นก็จะไปเล่นลีกเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกก็กลับมารวมทีมกันปีหน้าใหม่ค่ะ
อืม ครับ พูดถึงเล่นลีกบ้างครับจะไปเมื่อไหร่อะไรยังไงยังพอจะเปิดเผยได้หรือยัง
เปิดแล้วก็น่าจะประมาณ
อ่า
13-14 นี้แหละมั้งคะก็เดี๋ยวรอดูอีกที
ที่ 84 รอดูอีกทีอ๋อบาย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็ตอนนี้ทางที่ไทยนะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างเยอะว่าขอบคุณวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ต่อสู้ตลอดหลายทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา อันนี้ก็มีอะไรอยากฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยไหมครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ คนไทยทุกคนน่ารักมากก็
อืม
เห็นกันอยู่ก็มีทั้งแบบที่น่ารักแล้วก็ไม่น่ารักก็ <laughs> ขอบคุณสำหรับคนที่น่ารักที่แบบให้กำลังใจพวกเรามา ก็ มันก็เหนื่อยตลอดทั้งปีอ่ะเราก็สู้ได้เต็มที่แล้วแล้วเราก็สามารถคว้าเหรียญถึงจะไม่ใช่เหรียญทองแต่ก็เป็นเหรียญทองแดงกลับบ้านไปฝากพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ
ครับโอเค